สวัสดีครับทุกคน ใน อี พี ที่สองนี้ ของอีโต้เหน็บหลัง เราจะมาดูวิธีการเอาชนะของหมากฝ่ายดำที่รวดเร็วกว่าใน อี พี ที่หนึ่ง ซึ่งผมใช้ในการแข่งขันจริง จริงอยู่ผมเคยรู้วิธีนี้มาบ้าง แต่ว่าในเกมการแข่งขันจริง ผมไล่เขาไปติดมุมตั้งแต่ตาที่ ยี่สิบ กว่า ดังนั้นเนี่ยผมเลือกใช้วิธีที่มันตื่นเต้นเนาะตอนนั้น เขาก็เป็นมือใหญ่ด้วย ก่อนแข่งก็มีแต่คนบอกว่าเราคงจะแพ้ พอได้โอกาสปุ๊บ เราก็ขอเลือกวิธีที่เรามั่นใจแล้วกันนะครับ ก็เลยเลือกวิธีใน อี พี ที่หนึ่ง แต่ว่าจะแสดงให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเอาจนเร็วกว่า จริงๆมันจะจนเร็วกว่าหนึ่งตา เรามีอีกทางเลือกหนึ่งไม่เส้นครับ ใน อี พี หนึ่งผมลอยลมเข้าไปที่ตาชอช่างหนึ่ง แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งคือลุกที่ชอสามนะครับ ขาวเนี่ยเขามีทางเลือกสองทาง คือชอหนึ่งกับชอสอง ถ้าเขาเลือกชอหนึ่งแพ้เร็ว เราลุกเข้าไปเลยครับ บังคับเข้าตานี้ ขุนขาวเขาอับแล้ว นี่ก็เดินไม่ได้ ถ้าเราเดินไม่ดีก็เสมออับ เราก็ปล่อยเขานิดนึงนะครับ ความจริงในตานี้เราจะมาเอาขุนมาที่ตานี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมสาธิตตานี้แล้วกันนะครับ สองทางเลือก เอาเป็นว่าเดินให้หนึ่งขุนขาวไม่อับ สอง เตรียมตัวผูกเบี้ยหงายตัวนี้ครับ ตัวเก่งเตรียมลุกจน สังเกตว่าขุนเดินไม่ได้ละ ยังไงเดินตานี้ ยังไงดำลุกจนนะครับ อันนี้คือเคสที่เขาหนีไม่ดีจนเร็ว ทีนี้เรามาดูในเคสที่เป็น best move ของฝ่ายหนีบ้างเหมือนเดิมนะครับ เพราะมันมาจากท่อนที่ไม่เส้นเหมือนกัน เขาเขาไม่ยอมให้ลุก เขาไม่ยอมให้ลุก อ่า เราจะเดินยังไงดี ถ้าเราไม่เดินอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ลองพิจารณาดู อัพทันที เสมอเลยนะครับ ฮาเลยนะครับ เราเดินขุนวนมาตอนนี้ครับ เบี้ยหงายเขาเดินไม่ได้ ดังนั้นก็ต้องเดินนะครับ ขุนใช่ไหมเราทำการให้เซตรูปทรงที่ชนะเหมือนตามนี้ ลุกเข้าไป ขึ้นมานะครับ อ่า เจ้าช้างสอง ติดอับกันหมดแล้วเนาะ เจ้านี่เดินไม่ได้ เจ้านี่เดินไม่ได้ ขืนเราไม่คลายให้ก็เสมออีก ดังนั้นเราก็ยืดออกมาครับ ในตานี้เราจะไปตานี้ก็ได้ ตานี้ก็ได้ หรือตานี้ก็ได้ อ่ะ สมมติตานี้ หน้าที่คือไม่ให้เขาอับ และผูกเบี้ยหงายเหมือนเดิมครับ จำเป็นต้องเดินไม่หงายเนาะ เราก็จัดการซะ โอเคนะครับก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่ถือว่าสวยงามเหมือนกัน แล้วพบกันใหม่กับอีโต้เหน็บหลัง แบบแปลกๆหรือถึงไม่แปลกก็ตามนะครับ เราจำเป็นต้องเรียนรู้ไว้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ